เจ้าสิแต่งเลยหรือว่าหรือว่าแต่งหรือบ่แต่งก็สิได้ให้เลขตัวนี้ก็บ่รู้แล้ว
เพราะว่าเฮาก็หาเงินบ่ทัน
เออหาเงินบ่ทันก็
ดีแล้วพาไว้เลยก็นี่
อย่าเว้าว่าเดือนสี่บ่เดือนสอง
ธรรมดาน้ำตาล
เราบ่ได้ตักเพิ่นฮีดกีฬาฮีดบ้านของเมืองเขาแก่นอกคือเงินค่าแก้วชิ้นชอดมันพูดไปพูดเล่า
คันบ่มีเดี๋ยวว่าติดนี่ก่อนก็แล้วแต่
ว่าพูด
ทางตาบ่เห็นเนาะ
ตาบ่เห็นเนาะ
แม่น
คือมีน
เออซุมเจ้าบัดเฮ็ดแบบว่าหมูตัวหนึงเลิศเนาะแต่เฮาบัดมีซีนซีนหามซีนหยังเด้
อยู่ชิโนบ่อยู่ใช่สิ
แม่นแม่นมีซีนหามเสียบใส่ไม้
โอ้
ชิมหาปลาหาม
อ่าก็บอกว่าเอาลูกผัวแล้วนี่นั่นและลูกหลานชื่อนี่ชื่อนั่นแหละเนาะตามมานั่นแหละโอ้เด้อได้เฮาเนาะ
ถ้าว่าทางนี้พร้อมเพียงหั่นนะเนาะ
อืม
ครบชุดทำแบบคอพร้อมแต่งพร้อมก็อีกตามมัน
แห้งแล้ว
ถือว่าเฮ็ดบัตรเดียวใบน้ำตาลเลย
อืมอ่า
อันนี้เว้านำโทรศัพท์ได้เบิ่งมีบทเรียนย้อนได้โทรศัพท์
แม่นแม่น
เบิ่งโอ้
ว่าให้ดีก็ดีว่าให้ถึกก็ถึกนะเนาะ
ยามจนคนเขาบ่เดียวแลเขาว่ายามมีใครแน่มีแต่คนแย่กินนำเอาแล้ว
ปัญญาบ่นี่
บทเรียนมันนี่มัน
บทเรียน
บอกนะ
เออ
ยังก็พออีกว่าหนึ่งด้วยค่ะ
ยามมีใครแน่เขาว่ายามจนคนเขาบ่เดียวแลยามมีใครแน่มีแต่คนแย่กินนำแย่กินนำเจ้า
กราบทักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอ่ามาดุนทางสาวเตวบ้านนี่พี่น้องเอ้ยอ่าได้วิธีสู่ขอพอดีเนาะ
มาสู้เมียอยู่นี่เลยบ่ได้ชุบบ่ได้เอามือบ่หรือบ่ชูเมีย
มาสู่เมีย
อยู่นี่เลย
โดย
ฮับเองไปทำเอง
โดย
พ่อแม่บ่ได้ฮับ
โดย
แต่ค่าแกงชิ้นดองก็เจ้าได้เสียให้เขา
เบิ่งแม่
บอกชื่อนั้นนั้น นั่นแหละด้วยขาดองเขาบ่ได้เสียแรงเท่านี้เลยก็บ่เป็น
ทำทำนี่แหละก็ได้
ถามมาดูไม่เบิ่มแล้วเปลี่ยนไปละไม่ป้ายืนนะป้าอ้อน
ล้าน
ไอแลนด์กันโร
สบายไงมันจานทั้ง
แทงเชือกว่ากันกับผัวเท่าไร
โอ้
ล้าน
หาล้านวัวนุ่งโตคำเลยได้บ่ คำจักบาท
เราตัวเองนั่นแหละเนาะของตัวเอง
ได้ก็
ตัวเองเป็นผู้เว้าดิ
แม่นเท่าแก่ได้
เรียกว่าสิบล้านก็ว่าคำบาทหนึงงัวตัวหนึงก็เว้า
คือคนเว้าและห้าล้าน
บัดมันจะแต่งเลยเห็นได้จันบ่มีแนวกินกิน
หมูตัวนึงมีแล้ว
มาได้แล้วหมูมันก็ต้องมี
ไก่ หกโตที่เอาเลย
มือแต่งแล้ว
มีมีไก่แล้วแล้ว
เดือนใดปีใดเดี๋ยวสิแต่งตามไปในนี้ได้ก่อนนะ
เจ้าสิแต่งเลยหรือว่าหรือว่าแต่งหรือบ่แต่งก็สิได้ให้เลขตัวนี้ก็บ่รู้แล้ว
เพราะว่าเฮาก็หาเงินบ่ทัน
เออหาเงินบ่ทันก็
นี่แหละพาไว้เลยก็นี่
เดี๋ยวเว้าว่าเดือนสี่
เดือนสี่
เดือนสอง
เดือนสองปีสิมา
ที่จะนัดนัดกันเดือนไหน
มือได้พ่อ
แต่เจ้า
เจ้าหาเงินได้อันนั้นสมบูรณ์เลยเนาะท่านแหละจังปรึกษาลือกับเมียนี่
เรื่องมักหักกันบ่ตีดอกลูกเอ้ยเรื่องมักหัก
โอเค
แต่ค่อยมักกัน
เดือนสี่เดี๋ยวเขาว่าเดือนสี่
แตกต่างกันดอกเนาะ
หาเงินเนาะ
ซื้องัวซื้อหยังเมียนแล้วก็ชอบคืนคาดองบ่เกี่ยวยำยาวดอกนั่นเดี๋ยวว่าเออ
ยิงตามคนมี
บ่ได้ ก็บ่ได้ฮีดได้คล้อง
เดี๋ยวนี้ยาแล้วเอ้ยเอ้ยเฒ่าเอ้ยผู้เฮาก็บ่มีมักกันแล้วเฮาก็ไปบ่ว่าดอกเงินคำก็สิแล้วระวังช่องคืนเจ้า
เราควรจะเว้ากัน
เออ
เอาแต่งก็มีแต่ไก่กับหมูแล้วก็แล้วไปเงินจะพาก่อนนี่ก็อีกตามเลยเรื่องพวกก็มีอ่ะเห็นไหม
แม่นั่นแม่นแล้วว่า
เออธรรมดาน้ำตาลนั่นก็
เราบ่ได้ตักเพิ่นฮีดกีฬาฮีดบ้านของเมืองเขาแก่นอกคือเงินค่าแก้วชิ้นชอดมาพูดให้พูดลาว
คันบ่มีเดี๋ยวว่าติดนี่ก่อนก็แล้วแต่
แต่ว่าพูดกับเพิ่นผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นนี่ฮีดบ้านของเมืองมันก็บ่ได้และฮีด
ตอนนั้นต้องได้เสียอยู่แล้ว
โอ้นี่นั่นให้
แต่ใบน้ำตาลบางนั้นก็ยังได้เสีย
ยังได้เสีย
มันบ่เสียแต่ตัวนี้ได้
ไอ้ใบน้ำตาลนั่นเขียนเลยบ่
เอาอันนี้
ยังเลยแต่งไปเลย
บ่แต่งใบน้ำตาล
คันพอ
ใบน้ำตาลมือแต่งพุ่ม
มาแต่งคนตกเงินเดือนสองเดือนสี่
ต้องเอาเฮ็ดแต่ง
เดือนสี่แต่งเลยก็ต้องเฮ็ดไป
ใบคันคอระวังครูบ่าวสาว
บ่าวสาว
ก็บ่เคยขอจัก
คอคอเลยนี่
เอาไปแล้วมันเจ้าว่าเดือนสี่บ่เดือนสองแล้วแต่มันเจ้านับ
ได้ได้ชื่อบ่ได้
เจ้าเว้า
บ่ก็บ่เดี๋ยวนี้เลย
เออเว้าได้นี้
แก่ให้ฮับผู้
เดือนสี่ปีหน้า
สี่บ่ปีหน้าเต็มเจ้าหา
เดือนสี่บ่
บาดนี้ฮอดแล้วก็สิเว้าฮอดเดือนชีแล้วพวกพ่อมาบ่ทวงบ่ทันไม่นี่มือนี่ตีนก็มองบ่เห็นเนาะอนาคตเขามองบ่เห็นเด้เจ้าก็ว่ากันก็เท่านี้ว่ากัน
เออยังบ่ได้เด้อบ่ทัน
เอ้ยข้าขอจะอยู่นำกันลูกเอ้ย
บอกเขาบอกแก
เอาฮู้เนาะ
บ่ทัน
เพิ่นนี่ฮู้เด้
ได้ไหม
ก็บ่แม่นว่าสิบังคับดอก
เออนะเพิ่นก็
บ่กันกับลูกเมีย
มันบอกกันว่าโอ้ย
กับลูกเมียลูกเมียประชานบอกเฒ่าแก่ลูกคันจะไม่เป็นคนฮอด
ไปทางไหนได้บาด
บอกโอ้ยยัง
มันก็บ่ได้ยากหรอก
ยืนไปอีกอะไรบอก
ใช้ก็
อยู่ใส่ก็มีมีหีบมีของเด้
รายการนี่ เขียนเขียนเด้อ
เพิ่นยังมาเพิ่นมานำลังเรา
เออผู้ว่าการคอย
แม่นแล้ว
โอ้ย
ให้เพิ่นเด้อลำหน้าก็บ่ได้เพิ่นอยู่คุมนี่เด้เนาะ
น้ำเพิ่น โดย
มีแต่บอกแบบ
ต้องให้เพิ่นเขียนเนาะ
อันนั้นแหละเว้าอยู่เพิ่นคันว่าสู้ก็
สู่บ้านสู่ช่องคนไม่ได้สู่บ้านสู่ช่องคนนั่น
เออสู้สู้บ้าน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้ำมูน้ำปูน้ำนักเฒ่านักแก่แล้วคนบอกใช่ยังก็
แต่ย่อยกับแม่นคนบ้านนี่มีแต่สู้บ้านหมดคือเมียเจ้าก็ ก็สู้บ้าน
เฮ็ดอันนั้นนั่นแหละ ไม่ขัดไม่คว้างแล้วแบบนี้นะ
มีหยังก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ด
เอ๊ะบัดอะไร
ไป
อัน
ชอบ
น้ำมู
นั้นแหละ
คันให้
น้ำปู
นำนำบ้านในเมืองนั่นแหละ
โหนบัตรเขียนก่อนเขียนแล้วคัก
การสั่งสอน
บ่แล้ว
แน่เลยคือเจ้าก็บอกเพิ่น
อันนี้เฮา
เอ
เลย
อ
บ่อันนี้เฮาเว้า
เว้าเว้าค้างไว้
เตรียมมาแล้วเตรียมนำหลังเออ
บอกทำทามไปเนาะ
เว้าเว้าไว้ก่อนไม่เลย
ได้ครอบได้ครัวคือว่าแล้ว
มองจะก็เจอนะออนไลน์
อืม
ติด
สัตว์เวียอะไร
ติดไปที่ ที่ไปมือแล้ว เดี๋ยวคลองเนาะ
แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในบ้านนี่ก็เฮ็ดแล้ว
นี่เนาะ ไปอยู่ควบจะอยู่คือตะบน
คันว่าโอ้ยก็บ่แม่นบ้านข้อยได้ก็บ่ได้เด้อืมเจ้าบ่ชูบ้านนี่ว่าคือว่าเมียเจ้าก็ชูบ้านคือกัน คันแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็หาใบอันนั้นเขียนใบยกย้ายมา
มันฮอดมือแตงมันเขียนแต่เลยเอาไม่ยงง่ายมาเลย
อืมบ่ มาฮอดมื้อแต่งก็มาฮอดยามแลงแล้วก็ ให้เฮ็ดขึ้นกับบ้านนี้อันนี้ยังบ่ทันขึ้น
อืม
แต่ว่าฮับอยู่แต่ว่ามันบ่มีใบยกย้ายเด้
ถ้าเป็นลูกบ้านอยู่แต่ยังบ่มีใบอนุญาตเนาะ
เออ คันว่าได้ ได้ใบยกย้ายแล้วก็ถือว่าเป็นลูกบ้าน
หอนมือแตงเพิ่นให้มีใบยงง่ายอ่ะนะ
อันนั้นแหละ อันนี้คือว่าอันนั้นคือ
ปกติแล้วเราก็จะมือเอาเฮ้ย
เออปกติเออ
มีมีไว้ก็เอามาไว้
พูดแล้วฮอดยามแลงพูดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังดอก
อันมีไว้ก็มาไว้แห่งดี
เออ
เพื่อใช้เวียกใช้งาน
เพื่อเป็นเวียกเป็นงานคือกันแหละต้องเฮ็ดแล้วในบ้านน่ะ
อืม
เก็บเงินเก็บคำก็ ผู้เก็บเท่าไรก็ออกสมุกหมู่หั่นแหละบ่ว่าดอกสิลื่น
ไปหากันนี่แหละไปหา สุหมูสุคนนี่แหละ
สร้างหยังสร้างหยังก็ออกกัน
ไปนักเฒ่านักแก่แล้วคนดีที่ตายบ่
อืม
ไปเมียไปพ่อไป
ไป
ดีแล้ว
เรื่องอยู่เลย
มงเยอะแล้วว่าเนี่ยมันจำกับมือได้นู่น
ขอบช่างก่อน
เออบ่เขาจำนู่นแล้วเขาเฮ็ดแล้วมง
แลจอยได้จอยที่
เออมันก็จำแล้วพี่มันเนาะ
อืม
จำเจ้าถิ่นเจ้าทาน
บ่จำมันจะน้อยบ่เพิ่นท่วงบ่
ข้าว
เออเออเพิ่น
ไม่ข้าวแล้วจอยเลย
ข้าว
เออเฮ็ดแล้วก่อนยังบ่ทันแล้วเฮาเว้าก่อน
เออ
บัดนี้ให้สี่สั่งสอนเขาบ่ชัดเลยที่สั่งสอนบัด
เออ
ระเบียบมันมืออะไรคันมาคันกับจอดจอ
เออ เออ
อ่อนให้อาจารย์ กันได้นี่มันเป็นระเบียบ เป็นคันมาคันนี่ก็
โทรใช้นั่งไง
มั่วเขามั่วแก่เขาแก่
บ่บอกมาโยมทอนมันมา
สั่งสอนบัด
เอออันนี้อันนั้นยอม
โยมนั่นหน้า
ไม่รับ
อันนี้
โยมมันมา
มือมึงกันมึงโจ
ใช้มาแล้วบ่เนี่ย มาเขียน
อันนี้คือ
คือนั่นแหละ
ข่าวที่ข่าวแบบว่าอายุเจ้าที่เจ้าทาน
เว้าได้เว้าต่อ
อันนี้เฒ่าเพิ่นพุ่นแล้วมานั่งเป็นประธานนำเพิ่นนี่แล้วบ่ทันได้
เออบ่ทันได้หมดกะ
สิเว้าจังไดเนาะ
บ่ต่อคำหมดเลย
คันว่าคันว่าเอาก็เอากันเลยเด้นั่งกันเลยก็พอเพียงแต่มีเวียกมีงานบ่ในบ้านในช่องหมู่เฮ็ดเก็บเงินเก็บทองหรือว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็ต้องไปนำหมู่เวลาเฮาเจ็บเป็นในดวงก็บ่บ่ได้ไปแล้วบ่สบายนี่ก็อย่าไป
มีเวียกมีงานก็
เกิดลมเกิดตายก็คันว่าผัวบ่ไปก็เมียไป
เคยผู้นี้แหละนี่ก็เคย
สั่นบ่
นี่สิได้เว้าเพียงแต่
เคยบ่นี่
มีวีมีวีก็ไปเฮ็ดนำบ้านนำเมืองนี่
ฮะอยู่เลยตัวเนาะ
ค่อยบ่เว้าหยังจ้า
แก่ข้างเฒ่าข้างแก่หั่นแหละ
กันไปตัวเยอะอ่อนไอ้ข้างเจ้าอันจะปอระเบียบ
เอาจัดเวบ่ได้มอมบ่ได้
ก็ไปชัดเรียนว่าฉันต้องสั่งสอน
มวนใน
ฉันเอาเจ้าพังอยู่บ่ได้เว้าตั้งหากอัน
อ่อนอันจอยข้าวจิ
แล้วแล้วว่า
ข้าวจะไปชัดเรียน
นั่นแล้วว่า
โจ้น่ะ
เออก็แล้วจังนี้
หมดแล้วลูก
คันแล้ว
เขาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้
ต้องเจ้าก็มาโปแปลงกันบอกเขา
ข้าว
แล้วไป
เจ้าผิดเจ้าทาน
เขียนเพิ่นก็ถามดอกมีดอกนายบ้านจะมา ข้อยก็นายบ้านอยู่ข้อยมาเป็นประธาน
แล้วมันแล้วเลย
เบิ่งลูกหลาน
ในบ้าน
แล้ว
มา
ตามบ้านนี่
อยู่ก็เป็นอยู่คือว่า
โอ้ไก่เจ้าไก่ยังดีเลย
ปรุงไม่ได้เท่าไหร่
บ่ปงบ่นี่
อันนี้บ่แม่นบ่โอ้
คันคอ
คันคอนี่เนาะเกี่ยวกับตัวนี้เนาะ
บ่เกี่ยวแล้วแล้วก็ปงมีเจ้ามี
ตัวนั้นยังต่างหากตัวนั้น
มีก็ปง
กันมีกับปง
ล้านหนึ่ง
ก็แล้วแต่เจ้า
ล้านอิงตาม
ก็ตกเป็นเงิน
เออ
เจ้า
ล้านหนึ่งสองล้านก็แล้วแต่
อันว่า
เมียเจ้าแก่
อันว่าปง
เจ้าจะเป็นปงสองสามล้าน
สมมุติว่า
เจ้าได้เก่าแล้ว
เจ็ดแปดแสนนี่เขาบ่ไล่ๆได้ไหนเป็นหัวล้านเขายังเขาเจ็ดแปดแสนนี่ก็เป็นเหล่ายาปลาแป้งเท่าแก่กินนี่นี่ใช่ได้กับเอง
เออสมมุติว่า
ล้านหนึงจะเป็นยังสี่ล้าน
สมมุติว่าค่าดองนี่ห้าล้าน
แม่นแหละ
ค่าโป้งล้านหนึ่งยังสี่เนาะ
ยังสี่
เออนี่เห็นบ่
จบแล้ว
โอ้บ่พอพังไหน
สี่สี่ห้าสี่ห้าแสนเลยเต็มที่
เมียเจ้า
เขามาขึ้นเลยได้นี่มันเหมือนคอไว้ได้นี่นี่
บ่
ขึ้นเป็นเมียโลดนี่
บ่สิเอาอีกจักสอง
ขึ้นอยู่นำกันโลดนี่ให้ท่านจิตใจเขานอนโลดนี่
แนะนำให้
ขึ้นเป็นเมียได้บ่แม่นขึ้นเป็นผู้สาว
เออเป็นเมียแล้ว
เป็นเมียเลย
มันได้
ให้ท่านใจโลด
ท่านั้นแล้วจะ
เจ้าได้เชียร์ล้านนึงแต่ว่าเมียเจ้าไปนะของเราเจ้าก็ไปหาเท่าหาแก่แต่ว่าเจ้าติดผู้ชาวก็เมียเจ้าก็ไปหาเท่าแก่คือเขามันมันมีอ้ายมีน้องเจ้าก็มีอ้ายมีน้องให้ฮักฮูนำกันเพื่อเขาวันมีแบ่งกันมีแบ่งในสิทธิ์ของเจ้า
ผู้อยากเฮ็ดใบยังยืนสิดอกบ่มีแล้วแต่เว้าเว้าถือกันเลยเนาะ
หักแพงกันเลยก็ยินดี
แม่นแหละตัวนี้หั่นบ่าวสาวเว้ากันก็
เออเขาเว้าถือกันแล้วก็
บ่ยาก
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เจ้าว่าเคยเอาเมียอยู่บ่หรือว่ายังบ่ทันเคยแยกเรือ
ก็เคยเอาอยู่
เอาอยู่บ่เอาเมียแล้ว
เจ้าไปสอดตัวไหน
เอาแนวมาเลย
โอ้คนใหญ่ปะนี่เลย
ทั้งคู่นะ
บัวสิโสดเนาะ
เออก็สำคัญแล้วเมียจะก็ได้ผัวก็
ต้องถามว่าเฒ่าแก่มันต้องถามแบบนี้
กันว่าตัวนี้ก็บ่เคยเอานั่นก็บ่เคยเอาแนวนึงบัดตัวนี้บ่เอาบ่นั่นบ่เอาก็แนวนึงนี้
เออ
ก็มีความกันเอาแล้วก็
ว่าผู้สาว
เอาพอห่างหมด
ผู้สาวเอิ้นว่า
พอห่าง ห่าง
แม่ชื่อนี่นี่ก็จมควรเด้อืมคันผู้สาวน้อยนี่ก็บ่เคยน้อยเลยเขาว่าไม่ชื่อเลยจมควรและเขาหน้า
เราจะมีติดชีที่อยู่บ้านเดียวบ่ปะเมียจะพูดบ่ว่าเขาคือเขากล่าวห้าทันนี่เฮ็ดแบบใดเฒ่าแก่นี่ได้ปักไม่เจ้านี่
เพิ่นมาก
ผมหับเอาเป็นเหาะเป็นเพลินนี่เออ
ทางนั้นเนาะหมูมาได้ครับ
ยันก็ว่าโอ้ยเมียเขายังนั่งหาอยู่ใช่ใช่ใช่เจ้าหับเอง
แอนลำเพลงจีบเพลงจีตักจีตักเพลง
พวกมึงได้ไหม
รวบตา
ว่าอย่าอายุไม่เจ้ากินเจ้าทานอย่าอายุ
ทานแล้วเจ้ามือเจ้าทานเด็ก
เฮ็ดเองคิดเองเหรอ
เออ
เจ้าว่าจะขึ้นมาพ่อก็ไม่ได้
ครัวแล้วแม่เอ้ยอย่าตื่นจะท่วงแล้วแม่แขกเลย
เออ
ว่าบ่เป็นแต่ให้ผู้ใหญ่ฮะเว้าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ช้าอยู่คนเดียวก็ได้ช่างครอบช่างครัวอยู่ดีมีแรงได้อยู่ไปก็
ฮิต
มาตื่นในท่วงแล้วก็แล้วเนาะความดีนะแต่ได้เว่าความเขา
ช่างครัวแล้ว
บอกตัวเองยังตัวเองนะ
นี่เออเออนะ
ทานเนี่ย
ตื่นลูกตื่นหลานนี่โทรผมเป็นทาได้
เนาะจังหน่อยไปหายเนาะ
ของช่างครอบครัวได้เนาะ
บาดาบาดานั่น
นี่นี่พอแล้วไม่
ยังเนาะบ้าน
ใช่ใช่
ไปก่อนเนาะ
ไปไปได้ช่วยต้องเท่าแก่ก็ไม่อันนั้น
ไปนะเออไป
แกกำลังได้เจ้ากินเจ้าทานไป
ก็บอกทางตาบ่เห็นเนาะ
ตาบ่เห็นเนาะ
แม่น
คือมีน
เออสมเจ้าบัดเฮ็ดแบบว่าหมูตัวหนึงเลิศเนาะแต่เฮาบัดมีซีนซีนหามซีนหยังเด้
คือชิโน่ว่าอีใช่สิ
แม่นแม่นมีซีนหามเสียบใส่ไม้
โอ้
ชิมหาปลาหาม
อ่าก็บอกว่าเอาลูกผัวแล้วนี่นั่นและลูกหลานชื่อนี่ชื่อนั่นแหละเนาะตามมานั่นแหละมันถือมาคือว่าแหละ
เราแล้วแม่น
เคยนับถือนะ
แม่นอันนี้บ้าแบบเป็นโตเลย
มันบ่ครอบก็บ่มันเฮ็ดก็แม่นอยู่
อื
โอ้จูลืมเด้อลืม
แม่นแม่น
ของพ่อแม่เองก็ยังบอกบ่เป็นนี่ฆ่าทั้งหมด
มันเฮ็ดมันคือข้อยเลย
<laughs>
มันมือหนึ่งคืน
ทางตาบ่เห็นเนาะ
ปากบ่ได้
ว่าผีมันอยู่ไสผีมันก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยเฮาก็จนบ่เห็นหากว่าบอก
<laughs>
ตาบ่เห็น
จนบ่เห็นจักน้อยจักน้อย
มันมันเห็นเจ้าก็ ตอบเจ้าเลยอันนี้เขาบอกเลยก็แล้วดอก
ถือว่าจบแล้วอันนี้เนาะมีแต่จดอันใบน้ำตาลบ่บัดนี้
บ่แล้วบัตรแต่งบ่หยัง
อืม
นะบัตรแต่งเราจึงเฮ็ดใบน้ำตาลนะ
โอ้บ้านเฮาเฮ็ดมันนี่บ่ได้ คือคือว่าจดมือคอด้วยได้เฮาเนาะ
ถ้าว่าทางนี้พร้อมเพียงหั่นนะเนาะ
อืม
ครบชุดทำแบบคอพร้อมแต่งพร้อมก็อีตามมัน
แต่แห้งแล้ว
ถือว่าเฮ็ดบัตรเดียวใบน้ำตาลเลย
อืมจังซั่นบ่
พอเลยเลยแต่งเลย
เฮ็ดใกล้เฮือนข่อยหั่น ไทยบรรพืนมา
อันนี้แบบว่าแบบว่าเงินมันยังบ่พร้อมเนาะเฮาก็ได้จดแต้มบ่ได้
ไปเฮ็ดช่องตอนเนาะ
โอ้โอ้โอ้
ทางฝ่ายชายบ่สิเอามื้อนี้เลยก็แม่นก็มื้อนี้นะ
ก็แล้วเลยเป็นแล้ว
ถือว่าใบน้ำตาลได้เลยอ่าสมมุติได้
ให้อยู่ดอกสู้ได้อยู่ดอก ห้าล้านนึงเนาะ
สู้ๆนะ
สู้ๆถือว่าเงินบ่ฮอดหมื่นได้นี่นะ ธรรมดาอยู่เนาะแบบว่าเราก็มาห่างไอ้ดีสาวเตียวเราก็ได้
มานักกับนักตัวค่ำนี่
นักนักได้
นักตัวค่ำนี่
ท่านนั้นมีลูกสามลูกสี่เขาใบบ้านชื่นยังสิบห้าล้านเงินห้าหกล้านได้
ลืมได้ไหม
อ่ามีคำมีนั่นอีกไปจักแล้ว
สมมุติว่า
ตามผู้ว่า
ว่าแม่ห้างลูกห้าลูกหกนี่ผู้มันคือคือนี่บ่ได้ได้สิบล้าน
แม่น
บ่ได้เลย
อันนี้เฉพาะห้าล้านบ่ปงเบิดเลยแม่นบ่ แต่ก็จบ
บ่ทันได้ปง
บ่ทันได้ปงหับห้าล้านเนาะ
เออแต่ว่าห้าห้าล้านแต่ว่าถ้ามีเฮาก็ชุดในหัน
งัวหมู
หัวหมูหั่นนี่ แล้ว
ไก่
อย่างไรก็ตามเด้อลูกเด้อเอากันแล้วหักแพงกัน
ยังดีอยู่ดอก
เอาสิ แน่ผู้นั้นก็ได้ช่ำเจ้าแต่ช่ำค่อยนี่ก็ได้
อืม
สมัยนี้ได้ เออช่ำเจ้าแม่นบ่แต่เฮาต้องคิดเฮาสิเอาเรื่อยตั้งเรื่อยตั้งตัวใหม่เรื่อยหั่นนะ
แม่น
เขาเอิ้นว่านับหนึ่งไปเรื่อยๆมันก็บ่จะค่อยดีปานใด
เฮาบ่เป็นรักเป็นแทนเนาะ
ได้
อืม
ช่ำเจ้าโอ้ยจำมื้อนี้ ได้หมดแล้ว
ธรรมดาอยู่สู่ไหวอยู่ดอกเจ้าว่าวนะ
ไว้ปะไว้ทิศ
โอ้ทุกข์ยากก็โอ้คือนำกันนี่แหละเขาก็เวลาบ่มีก็บ่ให้กันนะ
อืม
บ่แม่นว่ามีแล้วโอ้ผัวกู
พากันบืนพากันสู่เนาะอืม
เนาะ บ่มีก็ค่อยปรึกษากันสมมุติว่านะ
อืม
บางคนนี่นั่นเลยลูกเมียแต่ละคนเห็นได้เงินได้คำผัวค่อยผัวกูก็มีแบบนี้
แม่นแม่น
เออมันค่อยฮู้หมดประวัติเรื่องว่ามันยิงผู้ชาย
หลายกรณีเนาะ
บัดบ่มีนี่เอาไปเด้อในชงเชื่อเจ้า ตายด้วย
เวลา
อันตรายด้วย
เวลาให้กันกับ
ยามเห็นเงินก็โทษ
หันหลังไปมันเลยจะเห็นได้
อ่า
อันนี้เว่านำโทรศัพท์ได้เบิ่งมีบทเรียนย้อนได้โทรศัพท์
แม่นแม่น
เบิ่งโอ้
บ่ให้ดีก็ดีบ่ให้ถึกก็ถึกนะเนาะ
ยามจนคนเขาบ่เดียวแลเขาว่ายามมีใครแน่มีแต่คนแย่กินนำเอาแล้ว
ปัญญาบ่นี่
บทเรียนมันนี่มัน
บทเรียน
บาปนะเออ
เออ
ยังก็พออีกว่าหนึ่งด้วยค่ะ
ยามมีใครแน่เขาว่ายามจนคนเขาบ่เดียวแลยามมีใครแน่มีแต่คนแย่กินนำแย่กินน้ำเจ้า
เออแย่แย่แย่กินน้ำเฮา
ยามจนบ่มีคนเดียวเลยามมีอันมีคนเดียวเลย
อ่าย
เออใครแน่
ถึกแล้วถึกแล้วจะเว้า
มันไปในนั่นได้เรื่องมนุษย์เท่าเลยเนาะ
แม่นแม่น
แบบเดียวเฮาชี้ห้าคนพากันกินเหล้าคอยมันบ่มีเงินลูกหลานมันมีเงินตำรวจฮุบไปพ่อแม่มาไทยเมื่อมันยังแต่คอยโอเชียเว้ยคอยสิตายทานมึงได้บัดผลสุดท้ายแล้วเล่าชี้ปีจึงได้ออกจากคุก
อืม
หมอผู้เชียร์ว่าสิตายทานไปยาบเฉียวอยู่คุก
อืม
บ่แม่นพื้นเด้เนี่ยได้อยู่เวียงจันทน์เลยอันตรายระหว่างเพื่อนมิตรสหายต้องให้ฮู้จำกัดให้อยู่ในขอบเขตว่าเพื่อนผู้นี้คือในใด
แม่นแม่น
อันนี้แม่บ่แม่นเว้าได้เลยเว้ยหลานเอ้ยเออฮู้เลยผู้อื่นก็เอาเป็นเพื่อนเฮาได้ผู้ใดมันหวังกับเฮาแน่นอน
อืมอืมอืม
เอ้ยน้องเฮาคือกันตัวใดมันจะกินแค่กระดูกเกี่ยวกับมีเรื่องของ
จะต้องเที่ยงเนาะ
แม่นบ่
อ่าแม่นแม่น
เฮาต้องฮู้คิดไล่
อ่า
คอยคิดไล่ได้คอยได้ลูกคอยฮู้ฟังคอยเว้าซ้ำอยู่เจ้าได้ลูก
อืม
เขาคอย
ทางพ่อพูดแล้วว่าทางพ่อเราเขา
มันจะเตรียมมาผูกแขน
เนาะ
พากันในบ้านมัน
เป็นในบ้านใหญ่สามหมู่บ้านชุดอำเราคนเดียว
เอ้มานั่งนี่นะลูก
บัดนี้มีแต่รอถ่าทางงานในบ้านเพิ่นมาเซ็นในบ้านในบ้านนี่มาเซ็นเนาะมาเซ็นในบทบันทึกบ้านนี้
มันมีผู้อยู่นี่ก็ให้เขาเฮ็ด
โด
อืมอืมอืม
เฮ็ดหยังบ่ต้องลำหน้าบางคนมันก็จะได้ย่องก็มีเรื่องคนบ่ย่องบ่เอา
แม่นแม่น
เหยียบมือเหยียบตีนกันเขาบ่เฮ็ดเจ้าแข่งเพิ่นก็ยังบอก
แม่น
บางคนเออเจ้าเฮ็ดได้อยู่โอ้ก้าวกายหั่นน่ะเนาะแต่ละคนบ่คือกันเด้อเขาอยากมีบทบาทก็มีได้
โดย
เจ้าสิว่าค่อยผู้นึง
ต้อง นมนะหาเพิ่นเนาะ
เออค่อยบ่เคยในนั้นต้องให้เกียรติเขาลูกหลานเขาอยู่เฮ็ด
ไหนจะเช้าขึ้นหาเช้าแท้ ยิ้มเลย
เวนตกใจขั้นมากบ่
คิดลายได้แล้วล่ะมีเขาคุยดอกว่าน้องสาวคิดยังกัน
เออ
เมียคอยผู้เช้า
ธรรมดาเด้บ่เนาะ
ผู้เช้าคอยนี่บ่ให้ลุกแล้วเนี่ย
เมียเขาผู้ชาวอ้ายบ่ตาย
เดี๋ยวเมียคอยได้หมดผู้เช้าคอยแต่เก่า
นี่นะพรปงเลยปงกันได้ให้เพิ่นเฮ็ดจดบันทึกให้เลยทางพอมันคืนน่ะปงกะเป็นเงินถึงเจ้าคือเก่า
ของของเฮือนล้านหนึง
โดยเดี๋ยวมันเป็นนานาคันคอทางแกในโฮมเนาะ
สองล้าน
เพราะว่าบ้านใดก็คือกัน เป็นคันคอเด้
ให้เจ้าเฮือนล้านนึง
โอ้
ทางคอเราคืน
ดีแล้วก็คันพวกเจ้าพร้อมกันแล้วก็เจ้าเอาให้มันล้านนั่นแล้วก็ทอดกระดองแล้วก็ยังสี่ล้าน
ยังเหลือสี่ล้านบาทนี่
ยังสี่ล้าน
เออสบายดีข้างชอดตั้งแต่
เดือนเดียวเนาะ
เงิน
เดือนเดียว
เงินเดือนเดียวหา
อยู่นำกันกินนำกัน
ล้านเดียวมาให้ตัวนี้แล้วก็มาทอด
ล้าน
เอาแก่ให้แล้วก็ยังสี่ล้าน
เอาหมื่นเอาใช่ไหม
กันเงินของเจ้านะ
เขาทงเดียวกัน
เออ
เข้าถุงเดียวใส่น้ำกันคือเก่า
บันทึกว่าปงล้านหนึ่งแล้วยังยังเหลือสี่ล้านบาท
สี่ล้าน
งัวตัวหนึ่งคำบาทหนึ่งบ่
เออ
มีมีอยู่บ่คำมีคำ
มีคำ
แต่งัวเนาะ
แต่เช้าคุณบ่
สบายดี
สบายดีจังวะ ถือว่าเราบุญมีได้นี่
โทรบอกเนาะ
โดยเป็นโทรบอกว่าจี
บุญมีแล้วเจ้าไร่สาวแตวนะ
สุขอแล้วเลยนะ
จดเอาบทบันทึกกัน
เป็นมือสันมันดีได้มาร่วมงานน้ำเพิ่น
โดยเมนเอาดีใจน้ำเนาะให้ผัวเดียวไม่เดียวคือว่าแหละอ่า
อ่าป้าสันไม่แต่รอถ่าทั้ง
เจ้าเจ้าเจ้า
ทางเพิ่นโอ้ลมกันพี่น้องเอ้ยบัด
เดี๋ยว อดใจรอกันด้วยพอเด้อลาบหมูกะ
โอ้ยเอาได้
คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอ่าก็คืออ่าขันคอทางสาวแตวเงินห้าล้านกีบเนาะงัวตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าจบสำนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีคำมีหยังเนาะก็ถือว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แพงเนาะอ่าถือว่าเราก็โชคดีได้สาวแตวอ่าเป็นเมียพี่น้องเอ้ยอาจังได้คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะรอลุ้นคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี